น็อต วิศรุตเปลี่ยนโหมดจาก CEO เป็นนายแบบบอกเลยหล่อเท่กราวใจสุดๆ งานนี้ทำเอาสาวเล็กสาวใหญ่กรี๊ดกันเป็นแถวเลยทีเดียวสำหรับคุณพ่อลูกสามดีกรีสามีซุปตาตัวแม่ ชมพู่อารยาอย่างหนุ่มน็อต วิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ล่าสุดเจ้าตัวเปลี่ยนลุคจาก CEO หนุ่ม เป็นลุคนายแบบสุดคูลที่งานนี้เรียกเสียงกรี๊ดกันเป็นแถวเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดหนุ่มน็อตได้มีการโพสต์รูปภาพที่ตัวเองเป็นนายแบบถ่ายคู่กับรถหรูลัมโบกินี พร้อมโพสต์ท่าสุดเท่แถมยังโชว์กล้ามแขนเป็นมัดมัดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า พ่อว่า พ่อยังได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮโซปาร์ตี้ 20 Anniversary